สวัสดีครับผม นี่ครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ผมใช้กล้องนี้นะครับ แล้ววันนี้ <laughs> ผมเป็นเด็กเสิร์ฟนะครับ ลูกของเจ้าของร้านนะครับ เดี๋ยวผมจะมา vlogging นิดหนึ่ง บรรยากาศซอย 22 นะครับ มา นี่ก็ร้านพ่อนะครับ มาเชิญเลยนะครับ อันนี้เชฟหนุ่มนะครับผม สุดหล่อครับ สุดหล่อดาวรุ่งของร้านครับ นี่ก็คุณพ่อผมนะครับผม
Hello, hello, hello. Yo, yo.
แนะนำตัวหน่อยครับ
Welcome to Soi 22.
<laughs> Wir sprechen nur Deutsch. <laughs>
Ich kenne Deutsch.
นี่แม่ผมครับ
เสิร์ฟครับ
ห้องน้ำก็อยู่นี่นะครับ อุ้ย นี่ก็บรรยากาศข้างบนนะครับ เดินเมื่อยเลยนะครับแต่ อุ้ย Face track โอเค นี่บรรยากาศจากข้างบนนะครับผม This is Monsieur <laughs> ถ่ายไม่จบแล้วผมอะอันนี้ก็ นี่ป้ามีนานะครับผม
ป๊าจะมาเลยนะ
ถ้าไม่มีป้ามีนาผมก็ ไม่ได้ ชีวิตผมก็แย่ลงแล้วครับ ถ้าไม่มีนะป๊บผมก็ไม่มีข้าวเหนียวกินนะครับ
อากาศดีมาก
สุดหล่อครับ แน่นอนแน่นอนครับ นี่ก็ เสียดายครับ เสียดาย
ขอชามหน่อยครับ
ได้ครับ นี่ behind the scenes พี่บอย
มีไหม
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะนอนนี่ค่ะ
ครับผม ครับครับเราก็ไปเรื่อยๆนะครับ
เพลงหาย
นี่ก็
นั่นนะ
บรรยากาศร้านเรานะครับ บรรยากาศร้านเรานะครับ Ich weiß nicht, was ich labern soll, ne? Aber es funktioniert irgendwie. Ich weiß es nicht. Hi, wer bist du denn?
Hi, Leonie und du?
Egal. Hi.
Kannst du es mal was erklären?
Oh ja, stimmt.
Was ist Wonton?
Halt mal kurz, ich erklär's dir.
Die Frittiert.
Chicken Wonton. Das sind diese knusprigen Wontons, die halt mit Teig. Kennt ihr es nicht? So wenn ihr das knusprig macht. Danach, genau diese. Aber ich würde euch lieber empfehlen A4. Das schmeckt am besten. Das ist dieses Tigergarnelen.
พี่เก่งเอาป่ะ เอาก่อนเลย เอาไหม ครับ
Ich würde lieber auch was Neues sagen.
มอมทุกคนนะครับ ครับ ไหนน่ารักน่ารักมอมหมดเลยครับ
Wir haben auch
นี่ครับแบบคนสมัยก่อน ใช่ครับยกแบบคนจีนนะครับ เนส
Eistee mit Milch muss ja auch nicht.
ของเรา
Okay. Ne, wie ihr wollt. Oder halt Honey Lemonade. Oh, das ist auch gut. Das ist das Beste
แต่เขาบอก
für mich ist das
เรามอมเหล้าเขา
Ansonsten
ประมาณนั้นแหละ
Oder
อะไร เมื่อวานดื่มไปแล้วเมื่อวานดื่มไปแล้ว
ใจร้อนแล้วดีนะ
Bitte? Ja, doch, weil ihr seid ja nicht so oft hier, deswegen ich auch.
เอาชนแก้วครับผมโชคดีครับ
Okay, dann ein Honey Lemonade noch, okay?
เบาๆเบาๆเราไม่มีเหล้ามาก เอาป่ะ แต่เรายังเด็ก เดี๋ยว รอชนกับพี่เกมก่อน
Okay, so, das reicht schon, ja? Nicht direkt. Dann mach so.
ถ้ามีงานอะไรครับ เรามาเที่ยวกัน ให้ถ่ายให้ไหม
Das ist ohne Brühe. Aber Crispy Pink, oder?
มาถ่ายให้ Cheers.
จะดื้อ
พี่เขาบอกว่าถ่ายจากทางเดินเข้ามาเลยนะลูก
เอาพี่เกมมา เดี๋ยว
ครับผม
พี่เกมครับ กับป๊าป๊าครับผม ขอบคุณครับที่มาอุดหนุนครับผม
ไม่เคยดู ป้าอร่อยพี่บอย อร่อยครับ